ได้รับแจ้งจาก พลเมืองดีนะครับ ว่าเห็นแมวติดท่อระบายน้ำครับ ตอนนี้ลูกข่าย ได้รับแจ้งแล้วให้การ ตรวจสอบครับ ตรวจสอบและช่วยเหลือครับ
กระโดดไม่มีใครดีเลย กระโดดนะคะ กระโดด ขอโทษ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  ขอโทษ มือติด เฮ้ย เดี๋ยวนั่งหลังกันต่อไป
โอเค
นาไซตำบลนาดี ญาติบอกว่าจะวอ00กลางหมู่บ้านเนี่ย ถูน้ำนายเขียนดีใจ
0647082573จอที่2659/10สั่งการ2042ทันไหม เออนั่นแหละไม่น่าจะพูดเร็วเลยเนี่ย
ฮัลโหลครับ ที่โทรให้จับแมวไหมครับ มันอยู่ตรงไหนนะพี่ ตอนนี้ผมอยู่แถวๆรูโฮม โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมบอกผิดอะไรนะ ตรงเนี้ยครับเขาเรียกว่าอะไรโฮมโปรหรือเปล่าหรืออะไร อ๋ออยู่เทิร์นหน้าสุรินทร์เฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมครับ บอกกระทาซิ่ง ครับ โคกประหลัดเมืองใหม่ ซอยที่หมู่บ้านที่ตรงเข้าไปแล้วจะเป็นซอยตันนะใช่ไหมครับ ใช่บ้านนั้นไหม อ๋อ อ๋อไม่ใช่เข้าไปในแสนสิริใช่ไหมครับ ครับผมครับครับ ท่อประปาใช่ไหมครับ ท่อระบายน้ำ อ๋อ ครับครับสักครู่ครับเดี๋ยวครับไป ครับครับ เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ สักครู่ครับเดี๋ยวใกล้ใกล้ถึงแล้ว อ๋อครับเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วครับ
73
แล้วสายมา
นี่ไฟฉายเล็กเล็กไฟฉายเล็ก
พี่หมดความสามารถพี่ไปงัดท่อทางนู้นให้มันไฟไปทางนู้นแต่มันไม่ไปอ่ะ
ได้ยินเสียงประมาณกี่โมงครับผม
โอ้ยเขาว่าแต่เช้าแล้วอ่ะ
โอ้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
แต่มันงัดไม่ได้ไง น่ะก็มีทางหนึ่งอีกทางหนึ่งคือทางนู้นมันงัดได้ใช่ไหมแล้วส่องไฟอ่ะแต่มันไม่ยอมเดินไปไง
ไป ไปเลย
อันนี้คือเขาไอ้ทำเมพื้นตรงนี้แล้วมันเป็นปูนไง
ถูกแล้วแม่เดี๋ยว
พี่ถึงถามว่าถ้าไปตรงนั้นแล้วที่ส่องไฟมันจะไปให้ไหม
มันไม่ไปครับมันกลัว
อ๋อเหรอ
ครับ
ปูนหรือเปล่า มันขึ้นแล้ว
ปีอันนี้ให้มันเข้าร่องไม่อันนั้นมันเปิดเลย ปีอันนี้มันเข้าร่อง
กดโดนตีนกูแล้วไงล่ะ
73.
ไม่ลึก
ไม่ลึกลองนี้ไม่ลึก
เดี๋ยวไปยกก่อนยกก่อนยกก่อน
นี่
ครับสงสาร
โน่
นาน
ไอ้แมว
เล็กลงเล็ก
เล็กลงไป ลงเลยลงเลย ลงมุดตามท่อไปมันอยู่ท่อเลย
ไปใช้ไหมดิไปไล่มาจากคนนู้นอ่ะ
เล็กรอจับต้องรอจับ
ได้ยัง
แล้วแมวนี่จะไปไหน
ไหน
ตัวผู้ตัวเมีย เอาไปศูนย์ก่อนไปเช็ดตัว
เอาไปศูนย์เลยค่ะเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าแมวใครอ่ะ
เช็ดตัวก่อนไป ไอ้เล็กหน้าเหมือนมึงเลยใส่ของมึงเลยเอาไปศูนย์เลย
น้องปลอดภัยดีครับ
เอาหุ้มผ้าน้องด้วย
ไหนอะคนหน้าแม่หน่อยแม่
พรุ่งนี้ก็มาเสียค่าเทศบาลด้วยนะ
ไหนแม่
ใครมาแงะของเขา
เดี๋ยว
ลูกไปยังไงตอนไหนเนาะนี่
ไอตอนปิดคลิป
ตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัว เมีย
ตัวเมียด้วย
โอ้ชาวบ้านก็แตกตื่นหมด
เอาไงต่อ
ต้องเอาไปชูดก่อนอ่ะ
เอาสูงก่อน
เช็ดไหนดูดิ ชื่ออะไรนี่ ฮะ
มันหนาว
มันหนาว
โอ้สันเอาขึ้น
สั่น
เออ
อยากเลี้ยงแมวพอดี
ไป
เหรอ
เช็ดตัว
ล้างมือไหม
ตอนรับสมาชิกใหม่อย่าไปค่อยไปล้างกันนะ คนก็หนาว
น้ำไม่ใช่ผมอยู่ไหน
นี่
ได้ถ่ายรูปไปอยู่เนาะ
ครับผม ไปกลับบ้านเราตัวนี้กลับบ้านก่อน